จักย้อนไปก็คู่
รู้จักยอดอุ๋งอิงหมอลำไอดอล ดูหมอลำไอดอลแล้วก็ติดอุ๋งอิง
มาฟังจากปากครูเอได้พี่น้อง
แล้วก็ กดเข้าไปดูพอได้แชมป์ออฟได้แชมป์ก็กดเข้าไปดูอ๋อ
เออ
แชมป์อยู่ของสาวน้อย ก็เพราะติดอุ๋งอิงอยู่แล้วไงก็เลยกดเข้าไปดูเรื่อยๆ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 กดไปกดมาอ้าวลูกกูนี่หว่า
อืม
เออ เอา ก็จำมาได้
ผู้ผู้จำสตอรี่ตั้งแต่อุ้งอิงเขามาที่แรก
โอ้ยจำได้เบิร์ดจำได้หมดจำได้ด้วยว่าวันแรกที่คุยกับอุ๋งอิงแล้วก็จำได้ด้วยวันแรกที่อุ๋งอิงขึ้นเวที
อืม
อยู่ที่ไหนที่ไหน จำได้เบิร์ดจำได้หมด
ฉันจำบ่ได้เลย เหตุการณ์
วันแรกที่จับมือคุยบอกสอนจำได้หมด
แม่ขอรับแม่
อืมอีหลีจำได้เบิร์ดเดินกับแม่ติ๋ม เดินอยู่กับแม่ติ๋ม แล้วก็จำด้วยว่า จำไม่ได้หรอกนะว่างานอยู่ไหนจะจำได้ว่า เรานอนอยู่ใต้ท้องรถเนาะอุ๋งอิงนอนไม่ใช่ไม่ใช่ติ่งไม่ใช่ยุทธคอย
อยู่นั่นอยู่อันนี้อยู่สุรินทร์
ไม่ใช่ติ๋ม
อยู่สุรินทร์
รถอันนั้นมารถไอติมมาที่เขาเลี้ยงเออจำได้เบิร์ด แต่จำแต่จำสถานที่ไม่ได้เอ้ยแต่จำไม่ได้ว่าเล่นอยู่ที่ไหน
สุรินทร์
เออเนาะทั้งอย่าง
สุรินทร์แถวแถวอำเภอเนี่ยไหมจังหวัดนี่ไหม แรงแรง
อืม
แรง
เบิร์ดติมผ่านมาปึ๊บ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 
มีรถ
ตอนเราไลฟ์สดกันเนาะ
ไลฟ์สด
เขาก็เลยเลี้ยงไอติม แต่ได้หมด ถ้าหนูไม่ค่อยได้ไปกับอุ๋งอิงไง เพราะเราไม่ได้
ตอนนี้กระแสของวงเราเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้ก็ตอนนี้ก็คือนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อุ๋งอิงค่ะ
ครูเอมุมมาของอุ๋งอิงเนี่ย อะไรยังไงเพราะอะไรยังไงหรืออะไรหรือเด็กคนนี้เป็นอะไรทำไมคนถึงเมตตาคนทำไมถึงหักคนถึงคิดกันวันนี้
หรือว่า น้องมีของวิเศษ มีพรวิเศษมีของวิเศษ
ฮะ เอา
อ่า พรวิเศษอ่าพรวิเศษก่อนเนาะพรวิเศษนี่คือได้มาจาก เอ่อทุกๆคน ที่อวยพรให้น้อง
เออ
อ่า ของวิเศษก็คือของในตัวน้อง
เออ
ค่ะ มันก็เลยมาบวกกัน ในมุมมองของหนูนะมาบวกกัน ก็เลยได้แบบ เป็นทุกวันทุกวันเนี้ยค่ะ ดังอยู่ทุกวันเนี้ย ความคิดของหนู ประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วคนเมียก็ติดขัดที่แน่แบบว่าผู้เฒ่าแบบ แบบแบบไวรัลนี่ที่แบบอายุ
อ๋อ
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบ
ล่าส่วนอ่า
แล้วถือสารมาหอบสารมาหรือแบบ แบบว่าร้องไห้ก็ดูอุ๋งอิงแล้วร้องไห้ติดคลิปดูเราเกิดจากอะไรอะไรยังไง
แปลกอีกอย่างหนึ่งไทยบ้าน ไทยบ้านส่วนใหญ่ไม่ใช่ไทยบ้านหนูไปนั่งกินข้าววันนี้หน้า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 ทางเข้างานเราเนี่ย ก็ถามหาอุ๋งอิง หนูบอกว่ารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวบ่ายสองได้ดูแน่ เขาก็เลยดูกันนั่งดูกันแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบผู้เฒ่าดิ ผู้เฒ่า ร้านค้าเนี่ยรู้จักหมดเลยร้านค้าอุ้งอิงมายังอุ้งอิงมายังร้านค้า
ครูเอเคยเจอแบบนี้ไหมตั้งแต่อยู่สาวน้อยแพงมา
ตั้งแต่เคยอยู่หมอลำมาเลยค่ะไม่เคยเจอ เป็นคน แรกในประวัติศาสตร์เลยสำหรับหนูนะสำหรับหนูนะ สำหรับหนูนะ บางคนมาแล้วก็ค่อยๆเติบโตไงบอส
อ่าอ่าอ่า
อ่าที่เราเจอก็คือค่อยๆเติบโตแต่นี่มาแล้วเติบโตเลย
อ่า
กระโดดก้าวเลยล้ำเลย
สิบหกปีเองนี่นะ
ล้ำเลยใช่ค่ะก็คือ ไม่ไม่ว่าจะกี่ปีก็แล้วแต่ทุกคนมาต้องค่อยๆเดินเนาะค่อยๆเดินทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นกว่าจะมีชื่อกว่าจะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อยู่มาปุ๊บ อ่าก็นี่แหละเพราะอะไร
นี่แหละเพราะอะไรอ่ะ
หรือว่าความเป็นความน่ารักของเขาด้วยค่ะ เป็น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 ความน่ารักของตัวเขาเองด้วยที่ที่ให้คนเมตตาเนาะ ที่ให้คนเมตตา แล้วก็วันนี้หนูบอกมีอยู่สองสิ่งแหละ ในตัวเขาความพิเศษอยู่สองสิ่งในตัวเขา มาบวกกัน ประมาณนี้ค่ะ แต่แต่แปลกแปลกจริงๆนั้นเนี่ยตั้งแต่หนูอยู่มาไม่เคยเจอไม่เคยเจอใครที่เป็นแบบนี้ แปลกจริงๆ ตีหนึ่งมาแรงยาวเลยนะ
แล้ว เออ
อ่า
วันนี้ก็หนึ่งมาแรง
นั่นแหละมันก็เลยหนูก็เลยนั่งคุยตลอดอยู่อยู่กับอังเปาอยู่กับแม่ปีก็บอกว่า
ไปไหว้ศาลนะแม่ฮันนี่
อุ้ย
มาแรง
แปลกแปลกตรงติดหนึ่งมาแรงแล้วก็แล้วก็ยาวนาน ยาวนานเลยอย่าลืมว่า YouTube ประเทศไทย เยอะมากๆโอ้แต่แปลกตรงนี้แหละว่า
มีเป็นล้านล้านช่อง
คลองใจ เนาะ ยาว ยาวมาก อังเปาจะบอกว่าตั้งแต่ทำคลิปมายังไม่มีใครดูมากที่สุดเท่ากับอุ๋งอิงเท่ากับน้องละ ถ่ายน้องก็มีคนดูเยอะ ก็นั่งคุยกันตลอดอยู่ในเต็นท์
แล้วกลางวันเป็นอีกคนหนึ่งกลางคืนเป็นอีกคนหนึ่งอย่างเงี้ย และเหมือนหลายๆคนมองคุยมองว่าไง
อะไรนะคะ
ว่ากลางวันนางจะอีกแบบ อีกคนนึงกลางคืนเป็นอีกคนนึงอย่างเงี้ยหรือหลังเวทีเป็นแบบนึงบนเวทีเป็นแบบนึงอย่างเงี้ย
กลางวัน
คุยมองอย่างไร คุยเห็นอย่างไร
ไม่นะไม่นะก็เหมือนเดิมทุกอย่างเป็นปกติ เหมือนเดิมกลางวัน
อ่า
ก็เหมือนก็เหมือนเดิม ก็ใช้ชีวิตเหมือนกับทุกคน กลางวันนอน
อ่า
แล้วก็นอนคือ อย่างวันก่อนก็นอนใต้ท้องรถกับพยุทธพยุทธเรียกไปนอนด้วยก็ไปนอนก็นอนตามร่มมงร่มไม้เหมือนกับศิลปินคนอื่น
อ่า
พวกหนูก็นอนนอนไงนอนในวัดกันก็นอนแบบเหมือนกัน อ่าอันนี้ที่เห็นกับตานะ ตอนเย็นอาบน้ำก็ไปอาบน้ำที่เดียวกันแต่คนละเวลาเท่านั้นเอง แต่ไปอาบที่เดียวกันกินข้าวก็ตามงานนี่แหละ ร้านเนี่ยเนี่ยเนี่ยร้านร้านเนี่ยอยู่ข้างๆทางเนี่ย ก็เหมือนกัน
อ่า
ทำเหมือนกันหมดทำทุกอย่างเหมือนกันหมด ไม่ได้แบบพิเศษไปกว่าใครด้วย เป็นปกติทำปกติ ก็อยู่แบบนี้เหมือนกันหมดทุกคน น้องก็อยู่แบบนี้ วันเมื่อวันก่อนก็ไปนอนใต้ท้องรถพยุทธ์หนูยังไลฟ์สดกับอังเปาเลยไลฟ์สดกับอังเปา ไปเจอพอดีก็เลยเออปล่อยให้น้องนอนไป ก็ไม่น่าเชื่อนะว่าจะจะอยู่ได้หนูก็ยังงงอยู่
อ่า
เหมือนที่หนูบอกอ่าเด็กน้อยสามคนวันเนี้ยที่มาที่มาสมัครกับเราอ่ะ
อ่า
ต้องกินอยู่แบบนี้นะ ไม่ได้อยู่หรูอยู่สบายนะ อุงอิงดังก็จริง แต่อุงอิงก็ไม่ได้อยู่สบายนะ อุงอิงก็อยู่แบบที่เนี่ยที่ทุกคนอยู่ หนูก็พูดนะบอสอยู่เนาะ
ใช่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 
อ่า เหมือนกัน ไม่ได้มีข้อพิเศษ ไปกว่าใคร ไม่ได้ว่าดังแล้วอุ้ยฉันต้องแบบนั้นไม่ไม่น้องไม่เรียกร้อง น้องทำหน้าที่ของน้องปกติเหมือนเดิม บอกได้สอนได้อะไรได้หมด แล้วก็เล่นกับทุกคน
แต่ว่าคือคนนี้ตั้งแต่คุยเข้าวงการหมอลำไม่เคยเจอ
ไม่เจอไม่เจอประวัติศาสตร์เล็กสำหรับหนูนะ ครั้งแรก และคนแรกด้วย และอายุน้อยด้วย
ผู้จำสตอรี่ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเขามาที่แรก
โอ้ยจำได้เบิร์ดจำได้หมดจำได้ด้วยว่าวันแรกที่คุยกับอุ๋งอิง แล้วก็จำได้ด้วยวันแรกที่อุ๋งอิงขึ้นเวที
อืม
อยู่ที่ไหนที่ไหนจำได้เบิร์ด
ฉันจำบ่ได้เลย
จำได้หมด
เหตุการณ์
วันแรกที่จับมือคุยบอกสอนจำได้หมด
นะครับ
อีหลีจำได้เบิร์ดเดินกับแม่ติ๋มเดินอยู่กับแม่ติ๋มแล้วก็จำด้วยว่าจำไม่ได้หรอกนะว่างานอยู่ไหนจะจำได้ว่า เรานอนอยู่ใต้ท้องรถเนาะอุ๋งอิงนอนไม่ใช่ไม่ใช่ติ่งไม่ใช่ยุทธคอย
อยู่นั่นอยู่อันอันนี้อยู่สุรินทร์
ไม่ใช่ติ๋ม
อยู่สุรินทร์
รถอันนั้นมารถไอติมมาที่เขาเลี้ยงเออจำได้เบิร์ด